สวัสดีค่ะ โซอี้เภสัชกรหญิงโสภาพิมพ์สิริพานิชค่ะ เป็น LINE Certified Coach ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ วันนี้โซอี้มีทิปสำหรับคนที่ใช้ MyShop มาแชร์ให้ฟังค่ะ เคยเป็นไหมคะที่ต้องนั่งส่งรูปให้กับลูกค้ารัวๆรัวๆเลย เวลาลูกค้าเนี่ยขอดูรูปสินค้า โซอี้เชื่อว่าหลายๆคนมีปัญหานี้ค่ะ วันนี้โซอี้มีสองเทคนิคนะคะ มาแชร์ เพื่อให้ลูกค้าคุณสามารถดูสินค้าคุณได้อย่างง่ายขึ้น และแอดมินก็ยังทำงานได้สบายขึ้นอีกด้วยค่ะ เทคนิคแรกเลยนะคะ ก็คือการส่งลิงก์ร้านค้าที่สร้างด้วย MyShop นะคะ ซึ่งเปรียบเสมือนเว็บไซต์ที่แสดงสินค้าให้กับลูกค้าบน LINE Official Account ได้ดูสินค้าแล้วคลิกสั่งซื้อได้ทันทีเลยนะคะ โดยสามารถแสดงสินค้าได้สูงสุดถึง ห้าพัน รายการค่ะ ฟังไม่ผิดจริงๆค่ะ ห้าพัน รายการ และที่สำคัญค่ะ สมัครได้ฟรีเลยที่ line my shop dot com และเทคนิคที่สองนะคะ เราสามารถส่งลิงก์ Timeline ค่ะ โดยแต่ละโพสต์เราแยกไว้เป็นแต่ละคอลเลกชันค่ะ แล้วเราก็สามารถแชร์โพสต์นั้นๆนะคะ ที่ Timeline ของเราเนี่ยไปให้ลูกค้าในห้องแชท หรือแชร์ไปบนที่อื่นๆได้ด้วย เช่น ไลน์กลุ่มต่างๆที่เราเป็นสมาชิกค่ะนะเทคนิคดีใช่ไหมคะ สำหรับใครเนี่ยที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถดูเพิ่มเติมได้ที่ tv dot line dot me slash line for business ค่ะ หรือใครนะคะอยากจะเรียนรู้กลยุทธ์การตลาดเชิงลึกนะคะ เกี่ยวกับการใช้ LINE Official Account ยังไงให้เพิ่มยอดขายขยายธุรกิจของคุณค่ะ สามารถแอด ไลน์ โซอี้มาได้เลยนะคะ จากประสบการณ์ที่โซอี้บรรยายให้กับภาครัฐ และก็ภาคเอกชนเนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะ โซอี้ก็การันตีนะคะ ความถูกต้องแล้วก็สามารถเพิ่มยอดขายได้จริงนะคะ ไลน์ ไอ ดี ชื่อว่า at digital shortcut ค่ะ แล้วพบกันค่ะ